วันนี้แดดออกอีกแล้วค่ะทุกคน ยายเจิ้มจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งค่ะ น้ำแข็งก็ละลายแล้ว ไม่ได้ไปช้อปปิ้งนานแล้ว1 อาทิตย์แล้วค่ะ ไปค่ะไปช้อปปิ้ง พระเอกก็ขับรถรอแล้วค่ะ เดี๋ยวพระเอกสิใจให้เฝ้าไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะไปช้อปปิ้งค่ะ พระเอกอย่าเว้าเด้อ แขวเจ้ารอล่ะเจ้าอย่ายิ้มเด้อ พระเอก เฮ้ยเจิมเว้าตั้งหัวคือเก่าล่ะค่ะ ให้แห้งละมื้อนี้แดดก็ออก ไปซื้อของด้วยกันเลยค่ะ ไปชมวิวข้างทาง ไม่ได้พาทุกคนไปชมวิวข้างทางหลายวันแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปด้วยกันเลยวันนี้ว่ายายเจิ้มจะได้อะไร เจอมาอ่านไทยในเมืองให้เบิ่งนะคะ บอกนิดๆหน่อยๆไปเลยค่ะทุกคนเบิ่งวิวไปค่ะ โอ้ยคนเฒ่ากันหลายแท้ เฒ่ามาหาซื้อของแล้วเนาะผู้หนุ่มก็ เฮ็ดงาน ยายเจิมก็สเตฟานกับผู้เฒ่า ตรงนี้ก็จะเป็นธนาคาร แบงก์ค่ะธนาคาร ชมวิวไปนะคะทุกคนยายเจิมไม่พากหรอกค่ะ บ้านเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เฮ้ยแม่นี่ยังล่ะเนี่ย เฮ็ดนี่ยังล่ะทุกคนโอ้เฮ็ดถนนไง อุ้ยที่เต้าอยู่ สเตฟานมาสต็อป ฟิล์มเอาอยู่
Filmo.
วันนี้มารีวิว ของซื้อมาให้ทุกคนดูค่ะ นะคะแนวใดมื้อนี้ แอปเปิลส้ม ผักกาด ขาวกล้วย แครอท แล้วก็นมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเบคอน อันนี้ก็ถั่วที่เขาต้มแล้วนะคะถั่วแดงถั่วแดงถั่วดำ อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพด ที่เขาใส่กระป๋องนะคะ เอามาแกะต้มอุ่นกิน เฮ็ดอิหยังกินก็ได้เบิด อันนี้พระเอกก็สิซื้อมาเฮ็ดอิหยังแฮมเบอร์เกอร์บ่เนาะ นี่อิหยัง ปลาบ่อาหารสำเร็จรูป นี่ก็ชีสขนมปัง แล้วก็ก้อนไอ้เลือด ที่เพิ่นกินนั่นแหละอันนี้ยายเจิมสิมากิน อาหารไทยอิหยังก่อนนี่ Red Curry Chicken แกงแดงไก่ยายเจิมสิมากินอันนี้ล่ะค่ะอาหารสำเร็จวันนี้ เดี๋ยวทุกคนยายเจิมไปอันซื้อของมาวันนี้ค่ะ นี่ละก็ได้อันไอ้ที่ว่าถ่ายเบิ่งนั่นล่ะค่ะ แล้วก็พาไปถ่ายวิวให้ทุกคนเบิ่งนำ แล้วมื้อนี้ยายเจิมจะมากินอันนี้นะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ค่อยกินตอนนี้เช้าอยู่ค่ะ ที่มากินกับเดี๋ยวก็หั่นผัก หั่นผักกินน้ำกับน้ำค่ะ แกงเพิ่นมีข้าวมีหยังสำเร็จอยู่ในนี้ เนี่ยค่ะแนวใดที่เห็นนี่ล่ะค่ะผักกาดเพิ่นดูเนาะ งามอยู่ผักกาดกล้วย แล้วค่ะแนวมาอ้าง บ่ได้อ้างหลายอาทิตย์แล้ว เอาแค่นี้ล่ะค่ะแต่ค่อยไปกินข้าวนำกันข้าวอาหารสำเร็จรูปวันนี้ยายเจิมขี้คร้าน ยายเจิมขี้คร้านจะกินอาหารสำเร็จรูปอีกแล้วค่ะวันนี้ แครอทก็ซื้อมาไว้ตำค่ะมาไว้ตำมาไว้อัน เฮ็ดอิหยังก็ได้ค่ะไว้ต้มกิน แค่นี้ล่ะค่ะ พ้อกันคลิปกินข้าวนะคะบ่แม่นคลิปกินข้าวดอกเฮ็ดไปร่วมกันไปเบิดนี่ล่ะคลิปยายเจิมน่ะม่วนหมุนอวดตัวไว้นำกันนี่ล่ะ สไตล์ยายเจิมนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน ยายเจิมชนบทสวีเดน เป็นจั่งใดเนี่ยทุกคนสบายดีบ่ค่ะ ยายเจิมก็สบายดีอยู่ค่ะมื้อนี้ พามากินอาหารสำเร็จรูปนะคะวันนี้ แกงอิหยังก็ แกงพริกแกงอะเนาะแกงแดงนะคะเนี่ย อาหารสำเร็จรูปที่ยายเจิมไทยเบิ่งอะล่ะ กับแครอทต้มค่ะมาค่ะมากินด้วยกันเลย แซ่บไหมแซ่บไหม สิ อาหารสำเร็จรูปวันนี้ แกงแดงไก่ค่ะ แซ่บอยู่เด้ล่ะ แซ่บค่ะ แซ่บอยู่แต่ว่าสิออกรสชาติ ออกรสชาติฝรั่งกินนั่นแหม บ่เผ็ดนั่นแหม บ่เผ็ดยายเจิมกินได้คือเก่าล่ะยายเจิมคนบ่กินเผ็ดแซ่บค่ะ พระเอกก็มาก่อกวนแล้วทุกคนเนี่ย พระเอกก็มาก่อกวนมื้อนี้ พาไปซื้อของล่ะค่ะ ไปใส่อีกไปแล้วพุ่นก่อกวนแล้วก็ไปแล้ว เข้าป่าพุ่นละ แกงแดงแบบ อันก็จะเป็นเหมือนเมียงว่าอาหารไทยนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็สิแกงมาขายในร้านเขาก็สิบ่ใส่เผ็ดล่ะเนาะ เขาก็ยังขาดผักบ่ได้ ให้เจิมต้องกินผัก